แหวนหมั้นของ Cristiano Ronaldo ชายผู้เป็นหนึ่งในนักฟุตบอลที่ดีที่สุดของโลกตลอดกาล ถึงแม้คุณจะดูฟุตบอลหรือไม่ดูฟุตบอล ผมว่าคุณต้องเคยได้ยินชื่อ Cristiano Ronaldo โรนัลโดไม่ใช่แค่มีอิทธิพลในวงการฟุตบอลเท่านั้นนะครับ แต่เขายังเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลาย ๆ คนอีกด้วย เพราะนอกจากพรสวรรค์ด้านฟุตบอลของเขาแล้ว ก็ยังมีพรแสวงและความมีวินัยของโรนัลโดที่ทำให้เขาก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะระดับตำนานของโลกฟุตบอล และนอกจากเรื่องฟุตบอลแล้ว ไม่กี่วันที่ผ่านมาก็มีข่าวดีของโรนัลโดครับ ก็คือโรนัลโดได้หมั้นหมายกับคู่รักที่คบกันมาอย่างยาวนานอย่างจอร์เจนาโรดริเกซซึ่งทั้งคู่ก็ได้มีบุตรร่วมกัน 2 คน จอร์เจนาได้ประกาศข่าวดีนี้บนอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอเมื่อวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมา พร้อมกับรูปที่เธอสวมแหวนหมั้นเพชรเม็ดโตและใส่แคปชั่นที่มีความหมายว่า ใช่ ฉันตกลงในชาตินี้และทุกชาติของฉัน ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับหรือผู้ติดตาม ต่างก็ร่วมแสดงความยินดีครับ ทางร้าน Sparkest Gems ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ และนอกจากคำแสดงความยินดี หลายๆคนก็ตะลึงกับแหวนวงนี้ที่สวยงามเกินบรรยายเพราะเพชรเม็ดนี้ถือว่าใหญ่มากเพราะเพชรกินพื้นที่เกือบครึ่งนิ้วของโรดริเกซเลยครับแหวนวงนี้ทำจากตัวเรือนแพลตินัม โดยมีเพชรเม็ดกลางขนาดใหญ่ทรง oval cut แล้วก็ยังมีเพชรทรง oval ประกบข้างอีก 2 เม็ด โดยเพชรทั้ง 3 เม็ดจัดวางในดีไซน์แบบคลาสสิก ออกมาเรียบหรูและโดดเด่นสุดๆครับ อับดุลลาเบลจาฟลาผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ของแบรนด์กาฟลาแบรนด์เครื่องประดับที่เชี่ยวชาญในการออกแบบเครื่องประดับจากเพชรและอัญมณีหายากชั้นสูงได้ประเมินว่าเพชรเม็ดกลางน่าจะมีน้ำหนักอยู่ระหว่าง 22-30 กะรัตน้ำร้อยและความสะอาดแบบไร้ที่ติถือเป็นเพชรเม็ดใหญ่ระดับท็อปที่หาได้ยาก ราคาประเมินสูงถึง 4 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยครับ และเพชรประกบด้านข้างคาดว่าเม็ดละ 1 กะรัตรวมทั้งหมดราว 37 กะรัตทำให้มูลค่าของเพชรในแหวนวงนี้อาจจะถึง 5 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราวๆ 161 ล้านบาทไทยเลยครับ ถือเป็นแหวนเพชรที่มีมูลค่าสูงมากๆ สมกับเป็นแหวนหมั้นของนักฟุตบอลระดับโลกอย่าง Cristiano Ronaldo เลยครับ แม้ทั้งคู่จะยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดอย่างเป็นทางการนอกเหนือจากการโพสต์รูปภาพลงโซเชียลมีเดีย แต่นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในโมเมนต์สำคัญที่แฟนบอลทั่วโลกให้ความสนใจและร่วมแสดงความยินดีอย่างล้นหลามครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์คลิปนี้และแท็กเพื่อนของคุณมาให้ชมด้วยนะครับ